อยากรู้จริงๆสเปคผู้หญิงของพี่ชายต้องสูงเท่าไรหุ่นแบบไหนที่ใจรักคนที่แอบมองเขาจะเป็นต้องผิวปากชอบคนนี้มากๆถูกสเปคโดนใจ จะขาวแบบมวยหรือสวยกว่าเกาหลีรูปร่างเซ็กซี่ไว้ผมทรงอะไรชอบคนตาหวานหรือประมาณเทรนไหนไม่เห็นพี่มองใคร หรือหายังไม่เจอ ถ้าสวยแค่นี้ เป็นแฟนพี่ได้หรือเปล่าขอสิทธิ์คนเหงาได้กดไลค์ให้บ้างนะเป็นโสดก็บอกพี่อย่าหลอกกันนะเออน้องไม่อยากนอนเธอ หากว่าเธอไม่
เอากดนี่ดึงนี่ดิเดี๋ยวจะหงายท้อง เอาไปเลยไปเลยเออ เอาอย่างคล้องนั่นอีกอย่าไปคล้องนั่นอีก ไปก่อนไป โอ้ เดี๋ยวพอนี่ปุ๊บมันจะได้อยู่เนี่ยได้ตัวตัวตัวแป้งอยู่นี่ เอาเข้าเว้าเลยอายกเลยยกเสียบเลยยกอายกนี่สวัสดีครับยามเช้าวันเสาร์ครับผมเก่งเกษตรซิ่งรายงานตัวครับผมและเราก็ทำตามสัญญานะครับคุณลุงเจริญนะครับสมอทอดนะครับเพชรบูรณ์นะครับวันนี้ทาง เอส ซี บี รุ่งเรืองนะครับนำเครื่องขุดมันนะครับจำนวนห้าชุดนะครับ ไปส่งท่านแล้วนะครับเราเสร็จกันแต่แต่เมื่อวานตอนช่วงเย็นๆนะครับเราเราสัญญากับคุณลุงเจริญว่าเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปส่ง ผมถือว่าคุณลุงเจริญนะครับนำความโชคมีโชคมีชัยมาให้กับ เอส ซี บี นะครับที่อุดหนุนนะครับเช้าวันนี้เป็นวันสดใสขอให้คุณลุงเจริญนะครับ มีแต่ความร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมและรวมทั้งผู้ที่ซื้อและอุดหนุนสินค้าของลุงเจริญก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม ได้รับความปรารถนาดีจาก เอส ซี บี รุ่งเรืองครับผมสวัสดีครับ